สวัสดีครับ ผมไมเคิลจาก Isuzu นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ แนวทางการแต่งอีกหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้เป็น MU-X 3.0 นะครับ Elegant นะครับ ล้อแม็กก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 1,404,000 บาทนะครับ ในตัวของสีธรรมดา แล้วก็ในสีขาวมุกบวกเพิ่มอีก 12,000 บาทนะครับ จะเป็น 1,416,000 บาทนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ ก็ได้ติดตั้งในส่วนของชุดแต่งรอบคันนะครับ เป็นของ MASATO นะครับ เดี๋ยวผมพาดูว่ามีอะไรกันบ้างไปชมกันเลย เริ่มต้นจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของสเกิร์ตนะครับ ด้านหน้าของ MASATO นะครับ ตัวนี้เป็นชุดแต่งเต็มคันของ MASATO นะครับ สเกิร์ตด้านหน้าก็จะลักษณะประมาณนี้ครับ นี่ ในส่วนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของคิ้วล้อนะครับของ MASATO เองนะครับ ตรงรุ่นเลยนะครับ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ สีดำเงานะครับ พอดูไกลๆก็จะลักษณะประมาณนี้ ส่วนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ กาบประตูนะครับ ตัวนี้นะครับที่เป็นยาวๆตรงนี้มานะครับ ตรงนี้กาบประตูยาว2ชิ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของกาบบันไดด้วยนะครับ ที่เป็นตัวนี้ซึ่งเดิมๆตัวรถเนี่ยจะไม่มีนะครับ ลักษณะจะประมาณนี้ โอเค นี่ก็จะเป็นในส่วนของคิ้วล้อด้านหลังนะครับ จะแยกเป็น2ชิ้นนะครับ ที่ประตู1ชิ้น แล้วก็ด้านหลังของตัวรถ1ชิ้นนะครับ โอเค ตอนนี้ก็อยู่ในส่วนของด้านหลังแล้วนะครับ ก็ ของแต่งชุดเต็มเนี่ยแทบเรียกได้ว่าไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ ไปดูในส่วนของชิ้นแรกนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของสปอยเลอร์นะครับ ตัวนี้ เป็นสีดำเงานะครับของ MASATO เห็นไหม ตัดกับสีของตัวรถนะครับ ตัวนี้ มันจะมีลักษณะที่ยื่นออกมาด้วยนะครับ ในส่วนของสปอยเลอร์นะครับ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของคาดเอวนะครับ ของงาน MASATO นะครับ เรียกได้ว่างานของ MASATO เนี่ยสีตรงรุ่นจริง ๆนะครับ แล้วก็มีในส่วนของแถบ คาดดำตรงนี้นะครับ ที่ตัดกับตัวรถนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะครับ ก็เป็นสเกิร์ตแบบ ท่อเหลี่ยม แล้วก็มีท่อกลมอยู่ด้านในนะครับ จะเป็นสเกิร์ตหลังนะครับ ให้ดูนิดหนึ่งโอเค พร้อมเจาะรูเซ็นเซอร์มาให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของแบรนด์ MASATO สีเขาค่อนข้างที่จะตรงกับตัวรถพอสมควรเลยนะครับสำหรับชุดแต่ง MASATO แล้วก็ในส่วนของ detail นะครับ เพิ่มเติมตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ที่ครอบบน กรอบป้ายทะเบียนนะครับ ก็จะเป็นลาย Kevlar ครับตัวนี้นะ สวยงาม โอเค เดี๋ยวพาไปดูในส่วนต่อไปก็จะเป็นในส่วนของกันรอยท้ายนะครับ ผมเปิดให้ดูนิดนึง ในส่วนของกันรอยท้ายครับ ของตัวนี้ก็เป็นแบรนด์ของ MASATO อีกเช่นเดียวกันนะครับ เห็นไหม โลโก้สีแดง พร้อมที่ กันรอยท้าย สีดำนะครับ โลโก้สีแดง โอเคก็จะประมาณนี้ครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านหลังนะครับ ที่ปูพรมเข้ารูป 6D นะครับ ตัวนี้ก็พับเบาะให้ดูนะครับ ในส่วนของพื้นที่ใช้สอยนะครับ ในการใช้งานนะครับ ว่ามีค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับตัว MU-X เป็นข้อได้เปรียบเมื่อเปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่นๆนะครับ ตัวนี้ ลักษณะจะประมาณนี้ครับ โอเค ในส่วนของภายในนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นเบาะเดิมนะครับ เป็นเบาะหนังคูแม็กจากโรงงานนะครับ คู่หน้านะครับ สีน้ำตาลนะครับ พวงมาลัยหุ้มหนัง multifunction นะครับ พร้อมระบบ cruise control นะครับ แล้วก็หน้าจอขนาด 9 นิ้วครับ พร้อมรองรับ Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับ ตัวนี้ ก็ย้ำอีกทีครับสำหรับ MU-X Elegant เนี่ย ผมคิดว่าเป็นตัวที่คุ้มค่ามากที่สุดและสำหรับตัว MU-X นะครับ ถ้าถามว่าตัวไหนคุ้มค่ามากที่สุดสำหรับผมนะ ก็ตอบได้เต็มปากเลยว่าเป็น MU-X Elegant เหตุผลเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ย ราคาประหยัดมากกว่าตัวท็อปเนี่ยประมาณ 85,000 แล้วก็ในส่วนของออปชันเนี่ยที่ เพิ่มขึ้นมาในตัว Ultimate เนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้ แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรมากครับ ก็ในส่วนต่อไปครับ ก็จะเป็นในส่วนของพรมเข้ารูป 6D นะครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำได้สีแดงครับ ตัวนี้เป็นออปชันที่มีเกือบทุกคันนะครับ ที่ออกรถกับ Isuzu Metro นะครับ ตัวนี้ ใช้งานง่ายครับ แล้วก็ทำความสะอาดง่ายและที่สำคัญเลยครับ สวยงามด้วยครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของด้านหลังครับ ก็จบเรียบร้อยครับสำหรับรีวิวการแต่งคันนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ เป็นชุดแต่งของ MASATO รอบคันเท่านั้นเองครับ สำหรับตัวรถเดิมๆครับ ย้ำอีกทีครับ ราคาอยู่ที่ 1,404,000 บาทครับ ก็เป็นสีขาวมุก เพิ่มอีก 12,000 บาท เป็น 1,416,000 บาทนะครับ ก็ตัวนี้ชุดแต่ง MASATO รอบคันฝากไว้ด้วยครับสำหรับใครนะครับที่ต้องการออกรถอีซูซุนะครับ อยากได้แบบไหนลองทักหาไมเคิลได้เลยนะครับ หรือว่าโทรติดต่อหาไมเคิลได้ที่เบอร์ 0615463646 ครับไมเคิลอีซูซุสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ